บรรยากาศสวนต้ง ยามแล้งบรรยากาศดีขนาด เข้าตี หวานไว้ กำลังหาขึ้นกำลังหาเขียวกำลังหางาม อ่าเพื่อเขา กะ ระยะได้แล้ว ขุดหลุม ดินหน้าฝนนี่มัน มันมีความชื้นอยู่ มันขุดง่ายหน่อย เอาก็แต่งหลุมพอประมาณ ก็จะมา ฉีกถุงดำ ต้นมะม่วง อันนี้ก็จะเป็นมะม่วง สามฤดูคนตังกำแพงเพชร เปิดห้องมะม่วงแม่ลูกดก แล้วก็กบ เดี๋ยวหนานเบนก็จะมา คือพอ ว่าวันนี้ เขาปลูกก็ไม่ไออย่างไปแล้วพ่อง วันนี้หนานเบนก็จะ มาปลูก เก้าไม้ที่สวนก็จะมี ต้นมะม่วงต้นนี้ก็จะเป็น มะม่วงสามฤดู คนตังกำแพงเพชรเป็นห้องแม่ลูกดก แล้วก็จะมี นี่แหมต้นหนึ่งเป็นมะม่วงสามฤดู ปลูกมะม่วงสามฤดูไปสองต้น ปอเทือง แต่ว่าเขากะ ไถกบเป็นปุ๋ยไปแล้ว เพื่อเตรียมแปลง จะปลูกอ้อยข้ามแล้ง แล้วก็จะมี ลำไยอีดอ สองต้น แล้วก็จะมีกล้วยหอมทอง อ่านี่ก็ลำไย อันนี้เป็นมะม่วง น้ำดอกไม้ สีทองที่จะปลูก สองต้น อันนี้เป็นมะยงชิด ก็จะมีต้นมะนาว แล้วก็หมาก ที่เราปลูกไว้ เป็นแนว นะครับ อันนี้ก็จะเป็น กฐินเทพา ตั้งเพก็จะมี ยอดบักฟักแก้วไว้ หน่วยกำลังออก หน่วยกำลังออกละ นี่ก็จะเป็นข้าวโพดหวาน ปลูก หิมคัน สะไว้นี่ได้ปลูกได้ประมาณหนึ่งเดือนละ นี่บรรยากาศยามแลง สวนหนานเบน ก็จะมีปลูก บาบากล้วยเตด แขกดำ ที่เป็นกล้วยเตดตำส้ม มาปลูกวันนี้สองเก้า แล้วก็จะเป็น มะม่วงแรด นี่ทำหนึ่งต้นที่ปลูกไว้ บรรยากาศตรง ยามแลง